วันนี้เดินมาดู ไร่ของ ชาวสวนเกษตรกร ของประเทศเยอรมันนี่ก็จะเป็นฟักทอง ชาวไร่ชาวสวนหลังจาก ปลูกพืชผัก มีฟักทองเขาจะมา เรียงรายวางไว้บนข้างๆถนนนะคะข้างๆที่ ผู้คนเขาเดินเล่นกันยามอากาศดีๆนี่ก็จะเป็นฟาร์มนะฟาร์มวัว ของ ชาวสวน นี่ค่ะ ฟาร์มนี้ก็จะออกจากหมู่บ้านหรือออกจากในเมือง ไกลมากค่ะมาอยู่ท้องทุ่งนาเลยเพื่อไม่ให้ อ่า กลิ่น กลิ่นของมูล สัตว์ค่ะรบกวนชาวบ้านนี่ค่ะ อันนี้เป็นฟาร์ม ตรงนี้เป็นฟาร์มขนาดเล็กนะคะมีวัวไม่ถึงร้อยตัวหรอก วัวตรงนี้อันนี้ตัวเล็กอยู่ คิดว่า คิดว่าตรงนี้จะเป็นวัวพันนมนะคะเขาจะ ใช้รีดนมค่ะมีเครื่องรีดนมด้วยเนี่ย เนี่ย นี่ตัว ตัวใหญ่ นี่เป็นวัวพันนม เนี่ย เนี่ยตัวใหญ่มากเลยวัว นี่ค่ะ นี่เป็นฟาร์มขนาดเล็ก ไม่ใหญ่เลย เนี่ย แล้วก็แล้วตรงนั้นนะคะตรงตรงที่เป็นก้อนๆสีขาวๆหุ้มด้วยพลาสติกนะข้างในจะเป็นหญ้าสำหรับอาหารของวัว มีม้าด้วยค่ะม้าอยู่ด้านหลัง นี่ค่ะอันนี้ อันนี้คืออาหารสัตว์นะคะเนี่ยอาหารวัว เขาจะ คือเขายังมีเครื่องตัดหญ้าค่ะเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ หุ้มด้วยพลาสติกเนี่ยเป็นก้อนๆกินได้ทั้งปีเลย ค่ะ ที่ ตรงนี้ค่ะที่เป็นดอกสีเหลืองๆอ่ะก็คือเหมือนกับ เป็นผักกาดแต่เขาปลูกไว้ทำปุ๋ยนะคะอันนี้นะนี่นะเนี่ย วันนี้เดินมาที่ฟาร์มเนี่ย ไร่ข้าวโพดข้าวโพดก็เป็นอาหารสัตว์ แล้วก็ผักสีเหลืองๆ ผักสีเหลืองๆเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยสำหรับหน้าดิน เนี่ย สวยงามมาก เหมือนกับดอกผักกาดเลยเหมือนกับดอกผักกาดเลยค่ะถ้าไปลวกก็ เหมือนผักกาดบ้านเราบ้านเราแหละผักกาดดอกประมาณนี้ จะให้ดูชัดๆดูชัดๆนะคะต้น เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้น ยอดอวบอวบอวบ ลวกก็อร่อยผักเนี้ย แต่ไม่เห็นมีใครกินเลย